สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอเจี๊ยบไพ่ทาโร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายแนวทางดวงชะตา ชาวปีละกานะคะ หรือปีไก่ในปี 2568 หรือ 2025 นะคะ การทำนาย ก็เป็นภาพลักษณ์โดยรวมนะคะ ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางและไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตเท่านั้นนะคะ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะคะ เพื่อนๆและ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอมาตลอดนะคะ ก็ขออำนวยอวยพรปีใหม่นี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดสุขสมปรารถนาทุกประการ ไม่ว่าจะคิดจะทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ มีเงินมีทองเข้ามานะคะ แล้วก็มีความสุขทั้งกายแล้วก็ใจตลอดปี 2568 นะคะ อันนี้เราก็มาดูภาพไพ่นะคะว่า ในปีนี้ดวงของคุณได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณแฮงแมน 10 เหรียญ กงล้อ 10 ดาบ ไพ่ฤาษี ไพ่พระ เดวิล 3 ดาบ 6 ดาบ 8 ไม้เท้า พระราชินีถือเหรียญ พระราชินีถือดาบ แล้วก็ไพ่สรุปของคุณจัดเมนต์นะคะ ก่อนอื่นเราก็มาดูกันซิว่าดวงเรื่องโดยทั่วไปนะคะ เรื่องโดยทั่วไปชะตาชีวิตของชาวปีละกาเป็นอย่างไรนะคะ ส่วนใหญ่นะชาวปีละกานะคะ คุณจะเป็นคนค่อนข้างหัวสูงนะคะ เป็นคนค่อนข้างหัวสูง ชอบความหรูหราทันสมัยนะคะ มีบุคลิกของความเป็นผู้นำ ชอบความเป็นระบบระเบียบแบบแผน มีความหยิ่งทรนงในตนเองนะคะ แล้วก็รักศักดิ์ศรี ยอมหักแต่ไม่ยอมงอนะคะ ส่วนเรื่องความรักนะคะ ความรักของคุณ ชอบความควบคุม control นะคะ คุณค่อนข้างชอบควบคุม control คู่คนรัก ให้ได้อย่างใจนะคะ ให้อยู่ใต้อำนาจของคุณ คุณเป็นคนจริงจังเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะ คนรักของคุณจะต้องได้อย่างใจคุณทุกอย่างนะคะ หรือคุณอาจจะวางสเปคคู่คนรักค่อนข้างสูงนะคะ คนรักของคุณจะต้องหล่อรวยสวยดูดีนะคะ คนปีนี้ค่อนข้างมีคู่ยากนะ หรือถ้ามีก็จะไม่ค่อยมีความสุขในชีวิตคู่เท่าไหร่นะคะ มองว่าในหลายคนชาวปีละกานะ เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ แต่คุณแพ้ภัยตัวเองนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจู้จี้จุกจิก แล้วก็หัวสูงนะคะ แล้วก็ชอบควบคุม control คนรักนะ ก็อาจจะทำให้คุณขาดเสน่ห์นะคะ แล้วก็อาจจะหาคู่ยากหรือว่า มีคู่แต่หาความสุข ไม่ได้นะคะ ยังไงก็ต้องพยายามที่จะ พยายามที่จะเข้าใจคู่และคนรักด้วยนะคะ อะไรที่หนักหนาสาหัสก็ขอให้ผ่อนปลนนะคะ ให้ผ่อนปลนผ่อนคลายนะคะ ชีวิตความรักของคุณก็จะแฮปปี้มีความสุขนะคะ อันนี้เราก็มาดูซิว่าตัวตนของคุณในปีนี้ได้อะไรนะคะ ได้ไพ่แฮงแมนนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ไพ่แฮงแมน น่าชื่นอกตมนะคะ คล้ายๆว่าคุณมีเรื่องเครียดคิดมาก มีความกังวล มีความเก็บกดกดดัน ที่ไม่สามารถบอกใครได้ ในบางครั้งการแสดงออกของคุณ ภายนอกคุณดูแฮปปี้มีความสุขนะคะ คุณพยายามปกปิดตัวตนของคุณ หรือว่าพยายามปกปิด บางสิ่งบางอย่างในชีวิต ครอบครัวคุณนะคะ คุณพยายามสร้างความสุขให้กับตัวเองนะคะ แต่จริงๆแล้วคุณ มีความทุกข์ในใจค่อนข้างสูงนะคะ คุณกำลังปิดบังบางสิ่งบางอย่างไม่อยากให้ใครรู้นะคะ บางคนมีพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ คอยห่วงใยอยู่ คุณก็ไม่อยากให้เขารู้นะคะ คุณก็พยายามที่จะสร้างความสุข ให้พ่อแม่ได้รับรู้ว่าคุณมีความสุขนะคะ แต่จริงๆแล้วคุณทุกข์มากมายมหาศาลนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ มองว่าค่อนข้างเครียดคิดมากในปีนี้นะคะ มีความกังวลใจนะคะ ปีนี้เป็นปีแห่งความอมทุกข์นะคะ มีความเครียดและขมขื่น มี ปัญหาทุกข์ใจ อารมณ์ฉุนเฉียวบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ ควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยอยู่ในบางครั้งนะคะ หรือว่ามีปัญหาอะไรหลายอย่างเข้ามาถาโถมก็มีความเป็นไปได้ในปีนี้ แต่ไม่สามารถปรึกษาใครได้ ให้ระวังอารมณ์และก็คำพูดนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างพูดตรงพูดแรงนะคะ ในบางครั้งเราอาจจะพูดไปไม่ได้คิดแต่คนอื่นเขาอาจจะคิดก็ได้นะคะ อันนี้เราก็มาดูเรื่องการงานนะคะ การงาน8ไม้เท้านะคะ การงาน8ไม้เท้าแล้วก็ไพ่กงล้อนะคะ ถือว่างานดีมากๆเลยนะคะ มองว่าปีนี้งานของคุณ ราบรื่นก้าวหน้านะคะ ไม่มีอะไรที่จะมาฉุดรั้งได้เลยนะ ได้ไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ8ไม้เท้าไพ่กงล้อ ไพ่มหาสมบัตินะคะ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีเกี่ยวกับงานของคุณนะคะ มองว่าในหลายคนอาจจะมีโปรเจกต์เกี่ยวกับงานเกิดขึ้น มีโครงการขยับขยายเกี่ยวกับสายงาน ตำแหน่งงาน หรือว่ากิจการงานที่ทำนะคะ มีงานที่มั่นคง ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายก็สนับสนุนนะคะ งานเดินเงินดีปีนี้รวยนะคะ เห็นไหมเหมือนกับว่าคุณมีผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านาย ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะ เห็นไหมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยนะคะ ถือว่าปีนี้เป็นโอกาสทองเกี่ยวกับงานของคุณนะคะ อะไรที่ลงมือทำก็ลุยได้เลยนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ ถือว่าค่อนข้างดีนะ ปีนี้ ในหลายคนมั่งคั่งมั่นคงนะคะบางคนมีเกณฑ์เดินทางบ่อยหรือเดินทางไกลไปทำงานในที่ไกลๆต่างถิ่นต่างแดนนะคะจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะมีคนชวนแนะนำเกี่ยวกับงานนะคะหรือบางคนอาจจะ เปิดกิจการบริษัทลงทุนของตัวเองก็ได้นะคะการค้าการขายก็ได้กำไรดีนะคะหรือบางคนมีมรดกตกทอดที่จะต้องจัดการทรัพย์สินต่างๆนะคะการเงินการทองทรัพย์สินมรดกนะคะหรือว่าได้รับมรดกทำธุรกรรมทางการเงินกู้หนี้ยืมสินนะคะเกี่ยวกับธนาคารนะคะและหลายคนปีนี้การงานก้าวหน้าการค้าการขายเจริญรุ่งเรืองมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับงานไปในทิศทางที่ดีนะคะแล้วก็จะมีข่าวดีด้วยนะคะเห็นไหม จัดเม้นในหลายคนอาจจะรองานรอข่าวดีนะคะก็จะได้ประกาศนะคะจะมี จดหมายแจ้งมาก็ได้นะคะหรือว่ามีการประกาศเกี่ยวกับงานนะคะ ถือว่าปีนี้งานของคุณรุ่งนะคะรุ่งเรืองนะคะ เกี่ยวกับทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ ค่อนข้างดีนะคะ ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะเกี่ยวกับงานนะคะมองว่ามีความก้าวหน้าแล้วก็ในหลายคนมีเกณฑ์การเดินทางบ่อยในช่วงปีนี้นะคะ คำเตือนหรือว่าข้อควรระวังนะจากที่ดูในภาพไพ่นะคะ10ดาบนะคะ10ดาบ Devil Hangman นะคะ คำเตือนข้อควรระวังนะคะ คนภายในบ้านที่อยู่ที่อาศัยผู้หลักผู้ใหญ่พี่น้องอาจจะเจ็บป่วยนะคะ ก็ต้องระวังนะเหมือนกับว่าจะมีเกณฑ์การเจ็บป่วยหรือว่าตัวคุณนะคะหรือว่า คู่ครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่ ยังไงก็เอาใจใส่ดูแลกันด้วยนะคะมีเกณฑ์การไปหาหมอผ่าตัดนะคะ หรือป่วยแบบกระทันหันนะคะป่วยเรื้อรังนะคะ ก็ต้องดูแลกันนะคะ ต้องรักษาพยาบาล หรือไม่ก็ให้ระวังการถูกหลอกถูกโกงนะคะ ในช่วงนี้ก็มีคำเตือนเกี่ยวกับ สุขภาพนะคะ หรืออาจจะมีปัญหาทุกข์ใจค่อนข้างสูงเกี่ยวกับภาษีหนี้สิน ญาติพี่น้องและปัญหาเรื่องคู่ครองนะคะ หรือมีห่วงเกี่ยวกับผู้หญิงที่ป่วยอยู่ และให้ระวังการถูกหลอกถูกโกงนะคะ ระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุผ่าตัด หรือเกี่ยวกับการเดินทางใกล้และไกลนะคะก็อาจจะมีอุปสรรค ก็มีความเป็นไปได้นะคะ ให้ระวังอุบัติเหตุด้วยการเดินทางใกล้หรือไกลก็ต้องระวังจะไปไหนมาทางไหนมืดค่ำก็พยายามด้วยนะคะอาจจะถูกโจรกรรมทรัพย์สินหายนะคะ ถูกลักขโมยทรัพย์สินก็ได้นะคะก็ต้องระวังเอาไว้ด้วยนะคะหรือบางคน อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับบริษัทนะคะ ห้างร้านต่างๆ อาจจะถูกปิดแบบกระทันหันนะคะ หรือบริษัทปิดร้านปิดนะคะ หรือถูก เรียกเก็บย้อนภาษีนะคะ อาจจะถูกเก็บ ภาษีย้อนหลังก็ได้นะคะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับกฎหมายเอกสารสัญญาตามมา ก็ต้องระวังให้ดีด้วยนะคะ ก็ต้องระวังด้วยนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไร อย่าได้ประมาทเด็ดขาดนะคะ อันนี้เราก็มาดูเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองโชคลาภซิว่าปีนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ การเงินการทองโชคลาภนะ คุณได้ไพ่อะไรนะคะร้องว้าวเลยนะคะ ได้10เหรียญนะคะ การเงินการทอง10เหรียญพระราชินีถือเหรียญนะคะ การเงินของคุณไม่ต้อง มีอะไรพูดมากเลยนะ ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเลยนะคะ10เหรียญขึ้นพระราชินีถือเหรียญเนี่ยถือว่าเป็นมหาเศรษฐีเลยนะคะ หรือในปีนี้ อาจจะมีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นในหลายคนเลยนะคะ ปีนี้รวยมากนะ เป็นมหาเศรษฐี มีเงินมีทอง มีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง เป็นปึกแผ่นนะคะ มีเงินเก็บ มีเงินกิน ใช้ชีวิตแบบไฮโซหรูหราฟู่ฟ้าได้เลยนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ชอบ รสนิยมหรูหรานะคะ คุณเป็นคนที่มีรสนิยมหรูหราชอบไฮโซนะคะ หรือว่าชอบของแบรนด์เนมนะคะ ปีนี้กินหรูอยู่สบายใช้เงินฟู่ฟ้าได้เลยนะคะ เงินสะพัดนะ การเงินสะพัดใช้ง่ายจ่ายคล่องนะคะ ปีนี้ไม่มีอะไรที่ต้องเป็นห่วง เรื่องการเงินดีสุดๆเลยนะคะ กินหรูอยู่สบายนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมบริบูรณ์ทุกอย่างนะคะ ส่วนโชคลาภนะคะ โชคลาภได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ปู่ฤาษีนะคะ ปู่ฤาษีที่คุณบูชานะคะ กุมารทองนะคะ หรือว่าโชคจาก ความฝันนะคะ เลขนำโชคก็ แม่หมอก็จะให้ 955 843 969 53 31 76 นะคะ ส่วนเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะ มองแล้วก็ น่าเป็นห่วงอยู่นะคะ ก็อย่างที่บอกนะ ไพ่แฮงแมน 10 ดาบ แล้วก็เดวิลนะคะ 3 ดาบ แล้วก็จัดเมนต์น่ะ ปีนี้โรคภัยไข้เจ็บนะ ก็ต้องระวังเกี่ยวกับช่องท้อง ศีรษะ เส้นเลือด ในสมองตีบนะคะ ความดันนะคะ มดลูก ซีสต์ อวัยวะสืบพันธุ์ต่างๆนะคะ กระดูกสันหลัง แล้วก็ระบบเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับหัวใจนะคะ โรคทรวงอก อุบัติเหตุผ่าตัดนอนโรงพยาบาลนะคะ ส่วนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แนะนำนะให้ไปไหว้หลวงพ่อทันใจ ปู่ฤาษีนะคะ บูชาพญาครุฑ ไหว้พระราหูแล้วก็บูชากุมารทองเรียกทรัพย์ค้าขายนะคะแล้วก็ให้ไปปฏิบัติธรรม3วัน5วัน7วันแล้วแต่สะดวกนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลกับดวงชะตานะคะแต่คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ยังไงเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีนะคะแต่การทำดีก็อย่าได้ขาดนะคะ อะไรที่ทำแล้วดีแล้วก็สบายใจนะคะก็ขอให้ทำนะคะ หมั่นทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ อันนี้เราก็มาดูเรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์สิว่าเป็นอย่างไรในช่วงปีนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ในตำแหน่งเกี่ยวกับคู่ครองหุ้นส่วนต่างๆได้เดวิลนะคะ แล้วก็ได้ไพ่3ดาบ ปีนี้ความรักของคุณ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะในหลายคนนะคะแต่เนี่ยเรามาดูซิว่าคนโสดเป็นอย่างไรนะคะคนโสดนะความรักของคุณ The Fool นะคะได้ The Fool High Priestess นะคะ ปีนี้คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะสำหรับคนโสดนะคะคนโสดมีเสน่ห์นะมีคนเข้ามาชื่นชอบมีคนมาขายขนมจีบนะคะแบบอยากจะเข้าใกล้ชิดอะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ เหมือนหมาหยอกไก่นะคะ ทีเล่นทีจริงอะ เพราะคนที่เข้ามาลักษณะเหมือนกับว่ารักสนุกแต่ไม่ชอบความผูกพันยังไปเรื่อยๆนะคะยังไม่จริงจังจริงใจกับคุณมากนักก็ต้องระวังเอาไว้ด้วยนะคะแต่บอกได้ว่าเสน่ห์ของคุณแรงมากปีนี้นะคะ มีเข้ามาเรื่อยๆแบบหัวกระไดไม่แห้งเลยนะคะ ปีนี้คนโสดหัวกระไดไม่แห้งเลยนะคะมีคนเข้ามาเยอะนะมาจีบมาชื่นชอบนะคะแต่ก็ต้องดูให้ดีๆว่าเขาคบหาดูใจกับคนอื่นอยู่หรือเปล่าหรือว่าคุยกับคนหลายคนนะคะ หรือบางคนอาจจะเคยอกหักผิดหวังก็ยังคิดถึงคนรักเก่าอยู่ก็ได้นะคะยังตัดใจจากคนรักเก่าไม่ได้ คล้ายๆว่าคุณก็มีอดีตที่ผิดหวังนะคะ หรือมีอะไรที่ยังไม่สามารถเปิดใจได้สำหรับคนโสดนะคะก็ลองเปิดใจดูนะแต่ก็ต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะถ้าเขารักคุณจริงใจกับคุณเขาก็ต้องอยู่กับคุณนะคะ ก็มองว่าหลายๆคนก็มีโอกาสถูกคน มีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกอกถูกใจในช่วงปีนี้นะคะเข้ามาหลายคนเข้ามาให้เลือกเยอะเลยนะคะก็อยู่ที่ว่าคุณจะตัดสินใจนะสำหรับคนโสดนะคะ ส่วนคนมีคู่มีครอบครัวหรือว่าคนคุยๆล่ะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ The Moon นะคะ คุณหาความสุขไม่ได้หาความสบายใจไม่ได้นะคะน่าชื่นอกตมนะคะมีความขมขื่นทางด้านจิตใจนะถึงแม้ว่าคุณจะพยายาม ทำตัวเองให้มีความสุขนะคะเหมือนกับว่าไม่มีความทุกข์อะไรอะ แต่จริงๆแล้วในใจของคุณน่ะ หม่นหมองนะคะเห็นไหมมันเศร้าอะมันเศร้าๆนะ มันเศร้าโศกอะ หรือคุณมีอะไรอยู่ในใจที่บอกใครไม่ได้นะคะ คุณไม่อยากให้ครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องเป็นห่วงก็ได้นะคะเกี่ยวกับชีวิตคู่หรือว่าไม่อยากให้ใครได้รู้นะคะ เพราะว่าห้าไม้เท้าอ่ะ เป็นไพ่ ห้าไม้เท้านะคะ เป็นไพ่ดอกจิกนะคะ มีความขัดแย้งระหองระแหง หรือว่าต่างคนต่าง ทำมาหากิน ต่างคนต่างหันหลังให้กันหรือว่า ไม่ค่อยมีความใกล้ชิดกันนะคะไม่ค่อยหวานแหววโรแมนติกเท่าไหร่นะคะต่างคนต่างห่างเหินหมางเมินซึ่งกันและกันนะคะก็เลยเกิดความเฉยชาชินชานะคะแล้วก็ความรักเหมือนกับว่าต่างคนต่างเอาใจออกห่างซึ่งกันและกันนะคะ หรือภายในครอบครัวอาจจะมีปัญหาอะไรที่ เป็นปัญหาสะสม มานานนะคะ เป็นปัญหาสะสมภายในครอบครัวนะคะ แล้วก็ห้าโพธิ์ดำนะคะ มีความผิดหวังอยู่ลึกๆนะ สำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวหรือว่าคนคุยๆนะคะ หรือคุณยังมีอดีตอะไรที่ ชอกช้ำระกำใจยังตัดใจจากคนรักเก่าไม่ได้หรือว่ามีปัญหากับคู่ครองนะคะ ได้ไพ่ห้าโพธิ์ดำนะคะ บางคนอาจจะหันหลังให้กันนะคะ อยู่ด้วยกันก็ไม่มีความสุขในภาพไพ่นะคะแต่บางคนอาจจะทำเพื่อลูกนะคะเห็นไหม เหมือนกับว่าพ่อแม่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกนะคะมีความสุขเป่าเค้กให้ลูกนะคะวันเกิดเห็นไหมพ่อแม่เหมือนรักกันดีอ่ะแล้วก็มีลูกอยู่ตรงกลาง เป็นความรักระหว่างพ่อแม่ลูกนะคะแล้วก็มีความสุขสันต์ คือบางคนอาจจะทำเพื่อลูกนะคะอยู่เพื่อลูกก็ได้นะคะก็เลยต้อง เหมือนกับว่าทำให้แฮปปี้มีความสุขให้คนอื่นหรือว่าคนภายนอกเห็นว่าครอบครัวของคุณน่ะ รักกันดีมีความสุขนะคะ มีความอบอุ่นมีความเข้าใจแต่จริงๆแล้วอ่ะภายในครอบครัวไม่มีใครรู้นะหันหลังให้กันนะคะเห็นไหม คนเสื้อแดงเป็นผู้หญิงก็หันหลังคนผู้ชายก็หันหลังนะคะเหมือนกับว่ามันห่างกันความรู้สึกอะไม่ผูกพันนะคะ ในช่วงนี้ความรู้สึกไม่ค่อยผูกพันกันเท่าไหร่นะคะ และบางคนก็อาจจะอยู่เพื่อผลประโยชน์มีส่วนแบ่ง เห็นไหมเหมือนกับว่ามีส่วนแบ่งนะคะยื่นหมูยื่นแมวอะต่างคนต่างให้เป็นผลประโยชน์ซึ่งกันและกันนะคะ เขาก็อาจจะให้เงินคุณคู่หรือว่าคนรักให้เงินคุณ คุณก็อาจจะให้ทรัพย์สินเงินให้ทรัพย์สินหรือว่าบางสิ่งบางอย่างกับเขาเป็นการแลกเปลี่ยนนะคะ หรือคุณอาจจะให้เงินคู่ครองก็ได้ คู่ครองก็อาจจะทำบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณก็ได้ เอกสารสัญญา หรือว่าทำหน้าที่ เป็นพ่อเป็นแม่ให้กับลูกนะคะ ต่างคนต่างมีผลประโยชน์ซึ่งกันและกันที่หยิบยื่นให้กันนะคะ ต่างคนต่างก็มีเหตุผลซึ่งกันและกันในขณะนี้นะคะ ถามว่าบางคนที่ห่างหายไป ไม่ได้เจอกันหรือบล็อกกันไว้สำหรับบางคนที่ เคยทะเลาะกันขัดใจกันหรือว่ามีปัญหากันไปจะกลับมาคืนดีไหมมองว่าก็ยังมีโอกาสกลับมานะเพราะว่าได้ไพ่กงล้อนะคะไพ่กงล้อยังมีโอกาสกลับมานะเพราะว่าบางคนอาจจะมีลูกมีเต้าด้วยกันนะคะ ยังมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นคู่เป็นครอบครัวนะคะ เพราะว่าไพ่จัดเมนต์น่ะอาจจะมีข่าวดี ข่าวใหม่สิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆในช่วงเร็ววันนี้ก็ได้นะคะหรือว่าในปีนี้จะมีข่าวมีการติดต่อกลับมานะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคนโสดคนคุยๆและคนมีคู่มีครอบครัวนะคะคนโสดก็ยังไงปีนี้ไม่อดแน่นอนนะคะมีคนเข้ามาเยอะแต่ก็ต้องดูให้ดีๆนะคะส่วนคนคุยๆหรือว่ามีคู่มีครอบครัวถ้ามีปัญหาอะไรก็ให้หันหน้าคุยกันจะดีกว่านะคะแล้วก็พยายามปรับความสมดุลปรับความ balance นะคะให้เข้ากันนะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆต่อไปนะคะ ไพ่สรุปนะคะไพ่สรุปให้ระวังเกี่ยวกับเอกสารสัญญากฎหมายด้วยนะคะ หรือบางคนอาจจะมีการวางแผนมีเป้าหมายอะไรในชีวิตนะคะ ที่ กำลังคิดอยู่นะคะกำลังอยู่ในระหว่างตัดสินใจหรือว่ากำลังเดินทางนะคะกำลังเดินทาง ไปสู่จุดหมายปลายทางนะคะ และปีนี้ก็ต้องระวัง ถ้าทำอะไรผิดไว้ก็อาจจะถูกจับได้นะคะเห็นไหมการถูกนอกใจทรยศหักหลัง ไม่ซื่อนะคะ การคิดไม่ซื่อทรยศหักหลังนะคะ หรือการถูกจับผิดนะคะ เพราะว่าภายในบ้านที่อยู่ที่อาศัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เห็นไหม10 ดาบอะรู้สึกแย่นะคะ มีความย่ำแย่ ยังไงก็ต้องระวังเอาไว้ด้วย หรือไม่ก็เกี่ยวกับ เอกสารสัญญา การกู้หนี้ยืมสิน การถูกหลอกถูกโกงนะคะ หรือว่าคนรอบข้างอาจจะไม่จริงใจนะคะ หาคนที่ไว้ใจได้ยาก ทั้งคนที่คุณรักแล้วก็ คนที่อยู่ใกล้ตัวนะคะ และไพ่ใบนี้ในหลายคนก็มีโอกาสเดินทางไกลบ่อยนะคะ หรือมีเกณฑ์การเดินทางท่องเที่ยวพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก หรือกับครอบครัวนะคะ เห็นไหมเซลฟี่นะคะ อาจจะไปเที่ยวกันก็ได้นะคะ บินข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ หรือบางคนอาจจะมีคนรักอยู่ห่างไกลทางไกลได้มาเจอกันในปีนี้นะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ถือว่าก็ยัง ดีอยู่นะในปีนี้ไม่ถึงกับดี แต่ก็ไม่ถึงกับแย่นะคะ ยังไปเรื่อยๆนะคะ ขอเพียงแค่ว่าคุณต้องสู้ แล้วก็ฝ่าฟันกับปัญหาไปให้ได้นะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครชื่นชอบถูกอกถูกใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ หรือถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้ ค่าครูก็ แล้วแต่ศรัทธานะคะ ยินดีเสมอนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ